สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้อากาศครึมๆครับผม ออกหาเผิ้งครับผม หลังจากบ่ได้ออกหามาบัก โดนเติบก็ <laughs> เป็นเดือนเลยครับผม อู้ยุง อากาศครึมๆมื้อนี้ครับผม เจอกันอยู่ใต้ ต้นเผิ้งเลยครับผม ฮังบ่ใหญ่ปานใด แต่เหมือนโตจะ โตจะหลายกว่าฮังเลยครับผม อ่ะมื้อนี้ประเดิมฮังแรกครับผม อากาศครึมๆฝนสิตก ไปลุ้นกันข้างบนครับผม ใกล้จะถึงเผิ้งแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ ยุงกระไร เดี๋ยวควันใส่เผิ้งก่อนนะครับผม เหมือนมันจะรู้ตัว <laughs> บินแต่กอกเทียนึงเลยครับผม ไป ไปลุ้นกันครับผม ตอนนี้แกลุ้นพร้อมกันเลยครับผม แกแน่นอน เดี๋ยวเบิ่งน้ำก่อนครับผม โอ้ย ไปเติมห้างแรก ห้างคือแกเถอะเนาะ น้ำก็มีจังหน่อยครับผม เอ้า ปิดตาอยู่พอได้ยีดอก เอ้า น้ำหน่อยเดียวพี่น้อง น้ำหน่อยๆกับทุ่งน้อยๆนี่แหละครับผม <laughs> เอาไป อ่ะลงครับผม ไปลุ้นกับซ้อนเงินครับผม ประเดิมห้างแหลกกับบ่จับเลยครับผม แต่จะน้ำ <laughs> หน่อยนึง <laughs> เอา ยังถือว่าได้อยู่ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกัน ว่าจะได้อีกบ่เด้อครับผม ไปครับ ครับ เจอรังที่สองแล้วครับผม อยู่ใต้พุ่มนี่ ก็เดี๋ยวจะกลับไล่กล้องซูมให้เบิ่งเด้อครับผม ร่างเป็นแปลกๆ <laughs> เหมือนเอ เหมือนมีรอยตัดหัวน้ำไปแล้วครับผม หางเผิงอยู่หันเด้อครับผม แต่เครือโอ้โห โย่งไปหารังมันเลยครับผม ขึ้นไปข้างบนแถบนี้แห่งสิบ่เห็นอิหยังเลยครับผม <laughs> เครือบัง ไปอีกหน่อยนึงครับผม อันนี้ไปเจออยู่ห้างครับผม ไปอีกหน่อยครับผม อ่อนหรือแก่นอน ยังท่านได้เห็นนะครับผม <laughs> แม่จับหนาครับ ห้างท่านได้เห็นเลยครับผม อู้ โอ้เหมือนจะเต็มดีอยู่ครับผมพี่น้อง เหมือนจะเต็มอยู่เต็มพอดีเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันดีกว่า <laughs> โอ้ถอดจักหน่อยแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเข้าไปอีกครับผม ห้างน้ำครับผม เต็มเต็ม น้ำที่ใส่ <laughs> น้ำบ่มีครับผม อย่างที่บอกเลย โอ้ ตอนเรียบร้อย มาสาครับผม เอามาที่หลังครับผมจะได้แต่ห้างครับผม อ่ะ จะตั้งกล้องครับผมพี่น้อง ตัวอ่อนขอด้วยครับผม ลงครับผม โอ้ ไปครับผม ลงครับผม สอง <laughs> หังหนึ่งในน้ำหังหนึ่งในตัวเอา กามาลุ้นกันว่าสิพออีกบ่ได้ครับผม มันก็สิเริ่มไป เริ่มสิค่ำไปเรื่อยแล้วครับผม ตอนนี้บ่ายสาม กับหัวกับหางอ่ะไปครับลงครับผม ครับผมพี่น้อง เพิ่ง เหมือนจะบินไปป่าพุ่นเด้อครับผม ก็เดี๋ยวค่อยไปตามเด้อครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเก็บดอกกระเจียวก่อน ดอกกระเจียวครับผม บักหลายเลยครับผม เดี๋ยวเก็บดอกกระเจียวกันดีกว่าครับผม นี่เด้อครับผม นี่กับแมน อันนี้กับแมน นี่กับแมนแมนเบิดเลยครับผม มูนี่ พี่ก็มี ฟังทั้งฝุ่นกับแมนเบิดเลยครับผม เดี๋ยวเก็บกันเลยครับผม หลายแห้งครับผม แต่ก็มีแต่ดอกน้อยๆ โอ้ย สีเข้มดีขนาดเลยครับผม โอ้ <laughs> ขึ้นหอดเงาเลย โอ้ แก่เบิดครับผม เก็บ โอ้ แหงเก็บแหงมันพี่น้อง <laughs> ว่าเสียวนิดหน่อยมันแม่นบ่ล่ะนี่ <laughs> ครับผม กับแม่น ดอกจุ่มๆนี่แซ่บเด้อครับผม ถึงจะดอกน้อย <laughs> ก็แซ่บครับผม นี่ จุ่มนี่นะ ดอกหนึ่ง โอ้ จุ่มนี่ แก่เบิดแล้วครับผมพูดนะ นี่ อันนี้พอได้อยู่ อ่อนดีอยู่ นี่ นี่ก็ได้อยู่ครับผม อึ๊บ ดอก ข้างในมันยัง ช่อตูมอยู่ครับผม เจอแล้วปล่อยครับผม หมดหน่อยเด้อครับผมพี่น้องพี่ พูดอะ หลีในผุนก็มี พี่ พุ่นนะครับผม อีกคุ้มหนึ่ง ทั้งที่อีกพุ่น มี เอ้าทางนี้ละก่อน เก็บว่างไว้ก่อนครับผม โอ้ยน้ำเต็มกล้องเลย น้ำดอกกระเจียวเต็มโทรศัพท์เลยครับผม เดี๋ยวเก็บอีกจักสองดอกก่อน เดี๋ยวจะขอเช็ดน้ำก่อนครับผม โอ้ยบ่เห็นใบไม้บัง อื้อหือ แก่หมดแล้วครับผม เก็บก่อนครับผม <laughs> น่าจะพอแล้วล่ะครับผม ได้หลายแล้วครับผมพี่น้อง พี่ล่ะ ก็เดี๋ยวจะไปเทออกให้เบิ่งอยู่รถเด้อครับผม น้ำมูนี่ แม่นไปเบิดเลยครับผม เห็นบ่ล่ะ <laughs> กับไล่กล่องแล้ว เดี๋ยวเด็ดขึ้นเลย นี่ก็แม่นครับผม โอ้ หลายแห้ง พอสำนีก่อนครับผมฮอด <laughs> ครับมาสรุปผลงานกันเลยครับผมพี่น้อง เราก็เจียว <laughs> เราก็เจียว กะว่าเจียวนิดหน่อยอาจจะเทเส้นนี้เลยครับผม แห้งเก็บแห้งมันมือครับผม ท่านได้เครื่องอยู่พี่น้อง <laughs> เหลือหลายแห้ง แต่อากะเอาสำนีแหละครับผม เพิ่งกะ ได้โตครับผม วางไปก่อน น้ำ ครับก็น่าจะส่ำนี้แหละครับผม มื้อนี้ก็ต้องกลับแล้วครับผม บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้อัดคลิปมาบักโดน เริ่มต้นก็ สองหั่งครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ออกกำลังแล้ว <laughs> กะมื้อนี้ก็น่าจะส่ำนี้แหละครับผมพี่น้อง ก็กลับแล้วครับผม สวัสดีครับ